สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา test การทำงานของ กล้อง Konica C35 EF นะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือตัวที่ลงขายไว้นะครับผม สภาพภายนอกก็ สภาพยังดูใหม่อยู่นะครับ แต่จะมีตำหนิตรงนี้ ที่ได้เอาไปให้ร้านทำมานะครับผม ตรงนี้มันเหมือนตอนมามันจะเป็นคราบของถ่านสำหรับวัดแสงนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นคราบถ่าน ตัวเนี้ย ก็ไปทำมีการล้างคราบต่างๆออกไปให้หมดแล้ว นี่นะครับ ถ่านที่ใส่ไปให้นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะแถมไปให้ด้วยนะครับ ช่องนี้มันเป็นถ่านสำหรับการวัดแสงนะครับ ไม่ใช่แฟลชนะครับผมถ้าแฟลชจะอีกช่องหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้สำหรับใส่แฟลช นะครับ ส่วนตัวนี้เราจะมี ฟิลเตอร์แบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูเลนส์ สำหรับเจ้าตัวนี้เลนส์ก็ใสอยู่นะครับผม แต่เมื่อกี้มีฝุ่นเกาะเล็กน้อย นี่นะครับ สภาพเลนส์ ก็จะมีตำหนิ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นับฟิล์มที่มันจะค้างอยู่ที่ 36 นะครับ แต่ตัวนี้ถ้ากดถ่ายไปเรื่อยเราก็แค่จะไม่รู้ว่ามันใกล้หมดหรือยังแต่ถ้าหมดแล้วอ่ะมันก็จะถ่ายต่อไม่ได้มันก็จะ สามารถจะสังเกตได้ ด้วยระบบกล้องของมันเองนะครับ เดี๋ยว ไปดูที่เลข serial number ก่อนดีกว่านะครับเลข serial number ก็คือ 855291 นะครับตัวนี้ที่จะขายให้ ส่วนสภาพห้องฟิล์ม นะครับ ก็ทำมาแล้วเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ซีลกันแสงรั่วให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการใส่แบตเตอรี่กันก่อนนะครับผม ก็ใช้ถ่าน AA นะครับผม จำนวน 2 ก้อน ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ขอใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้แป๊บนึง ฟิลเตอร์มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือช่วยกัน เลนส์ไม่ให้ถูกกระแทก หรือไม่ให้ถูกพวก ฝุ่นหรืออะไรเข้ามาทำให้มันเป็นรอยครับขูดขีดให้มันเป็นรอย ดูวิธีใส่ฟิล์มนะครับผม ก็เอากักใส่เข้าไปทางฝั่งซ้ายอย่างนี้ แล้วก็เอาหางฟิล์ม มาสอดลง ช่องซี่ตรงนี้นะครับผม แล้วทีนี้ เราก็ขึ้นฟิล์มแบบนี้ ดูว่าน้ำเตยก็คือลงช่องลงล็อกของมันแล้วนะครับ เราก็ปิด กดถ่ายแล้วก็ลองขึ้นอีกสักทีหนึ่งปึ๊บ นะครับ เลขนับฟิล์มมันไม่เดินนะครับผมก็จะหยุดอยู่ที่ 36 เป็นตำหนิที่แจ้งไว้ในโพสต์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ การทำงานของเจ้ากล้องตัวเนี้ย คือการถ่ายเนี่ยเราก็ต้องรู้ระยะการของวัตถุที่เราจะถ่ายนะครับ หรือ ระยะของคน หรือแบบที่ยืนอยู่นะครับ ว่ากี่เมตร แล้วเราก็เลือกตรงนี้ก็คือเริ่มระยะที่ 1 เมตร หรือ 3.5 ฟุต ดูจากขีดสีดำตรงนี้นะครับผม หรือมันจะมีอีกการบอกอีกแบบหนึ่งก็คือ อันเนี้ย ถ่ายภาพครึ่งตัวก็จะเป็นแบบนี้ นี้ถ่ายภาพ 2 คน นะครับ ยืนอยู่ในเฟรมและนี้คือถ่ายภาพแบบถ่ายภาพหมู่ 3 คนขึ้นไปอยู่ในเฟรมก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ถ่ายภาพระยะไกลเป็นภาพวิวนะครับผม มันก็จะสัมพันธ์กับเจ้าตัวเลขบอกระยะเป็นเมตรตรงนี้ การโฟกัสนะครับ มันจะใช้วิธี กะระยะแบบนี้ ทีนี้ลองเปิดแฟลชใช้งานนะครับ อันนี้เสียงแฟลชชาร์จนะครับผม แล้วก็ไฟก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าแฟลชชาร์จเต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองกดถ่ายดู ทีนะครับ นี่นะครับ ไฟแฟลชก็จะขึ้นมาบอกว่าแฟลชตรงนี้ชาร์จเต็มแล้ว เราสามารถกดถ่ายได้ นี่นะครับ ทีนี้ ในช่องมอง ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงในช่องมองเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะสังเกตเห็นไหม มันจะมีเหมือน เป็นเข็ม นะครับทางฝั่งขวามือเนี่ย มันจะเป็นการวัดแสง นะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับมันจะมีเหมือนเข็ม เป็นตัวเลขแล้วก็มีเข็มบอกวัดแสงตอนนี้เข็มมันอยู่ที่ประมาณเลข4ใกล้ๆกับเลข4นะครับมันจะบอกไปถึง F16 เลยนะครับผมเป็นการวัดแสงให้แต่ตัวเนี้ยที่บอกไว้ในโพสต์คือวัดแสงมันจะไม่ตรงนะครับผม ปกติแล้วมืดขนาดเนี้ยมันต้องอยู่ที่ โซนสีแดงนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณเลข4ก็คือตัววัดแสงก็จะไม่ตรงแต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไร กับการถ่ายนะครับ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการบอกระยะโฟกัส เป็นรูปโฟกัสนั่นนะครับ เห็นแล้วน่าจะเห็นแล้ว ก็จะเป็นการบอกเข็มบอกแบบการโฟกัสอะไรพวกนี้ครับผม เนี่ยครับ เป็นรูปคน ครึ่งตัวแล้วก็เป็น2คนแล้วก็3คนแล้วก็ภาพวิว เป็นสัญลักษณ์การโฟกัสนะครับ ส่วน แฟลชเนี่ยครับผม สมมติถ้าเราไม่ใช้นานๆเนี่ยอย่าเปิดแฟลชอย่างนี้ทิ้งไว้นะครับผมก็ ให้ปิดลงนะครับ อย่าเปิดเกิน10นาทีนะครับผมให้ปิดลงไปนะครับ เพราะว่าการที่ ไฟแฟลชชาร์จอยู่มันอาจจะทำให้แฟลชเสียได้นะครับ เพราะเจ้าตัวนี้มันไม่ได้มีระบบตัด ก็ตำหนิหลักๆก็อย่างที่ได้บอกไว้ในโพสต์ก็คือจะมีตรงนี้นะครับตรงที่ใส่ถ่าน นับฟิล์มไม่เดินนะครับ แล้วก็เล็กๆน้อยๆก็จะมีตรงนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องของการวัดแสงที่มันจะไม่ตกนะครับผมก็จะประมาณกะๆเอาครับผม ส่วนการปรับ ISO ให้ตรงกับฟิล์มนะครับผม มันจะปรับตรงบริเวณหน้าเลนส์ ตรงนี้นะครับ สำหรับปรับ ISO นะครับผม ก็ใช้วิธีการ หมุนอย่างนี้ นี่200 นี่50 ISO 50 101อะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่200 400อะไรเงี้ยครับ ฟิล์มส่วนใหญ่แล้ว นะครับ การใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากสงสัยก็ ทักมาถามได้ตลอดเลยนะครับผม ช่องทาง IG นะครับผมร้าน film a grain นะครับผม แต่ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับ ช่อง YouTube กันด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ